อย่าลืมว่านี่คือ volume game นะครับ MK บริหารจัดการผ่านโครงสร้างต้นทุนที่เก่งมาก เนื่องจาก background เจ้าของเป็นวิศวกรทุกอย่างคือ lean process หมด เขาบริหารจัดการด้วยตัวเลข สุกี้ตี๋น้อยบริหารจัดการด้วยความรู้สึกลูกค้า วิธีการไม่เหมือนกัน ฉะนั้นทุกอย่างมันเป็น cost structure หมด ฉะนั้นเมื่อต้นทุนวัตถุดิบสูงขึ้น เขาก็ปรับราคาขายให้สูงขึ้น มันสูงจนระดับที่ความคุ้มค่าของลูกค้าจากการมากิน MK มันหัวละ สี่ร้อย กว่าบาท เขาเริ่มรู้สึกว่ามันแพงเกินไปละ ในขณะที่หมูก็เหมือนกัน ผักก็เหมือนกัน บริการก็เหมือนกัน ห้องแอร์ก็เหมือนกัน แต่ฉันจ่ายแค่ สองร้อย นิดๆ มันตอบโจทย์ pain point ที่ลูกค้ามีมาตลอด แต่มันเป็น unmet need ที่ยังไม่มีใครตอบได้ MK ผู้ซึ่ง enjoy profit มาตลอด แล้วก็ไม่เชื่อในเรื่องของตลาดบุฟเฟ่ก็เลยไม่เคยเข้ามาในพอร์ตบุฟเฟ่แล้วไม่เคยเข้าใจพฤติกรรมของคนกินตลาดนี้ และก็คิดว่าตัวเองน่าจะอยู่ได้ยาว แต่วันหนึ่งพฤติกรรมมัน shift เร็วมาก เขาอาจจะ underestimate สิ่งที่เรียกว่าการพูดต่อของลูกค้าออกไป เวลาเราไปเช่าพื้นที่ landlord เราจะเดินไปถามว่าค่าเช่ากี่บาทต่อตารางเมตรครับ landlord บอกว่า สามร้อย ต่อตารางเมตร สี่ร้อย ต่อตารางเมตร สุกี้ตี๋น้อยเดินไปหา landlord ฉันให้ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อตารางเมตร เธอจะเอาไม่เอา นั่นหมายถึงเขาอาจจะมีค่าเช่าเท่ากับร้านอาหารขนาดเล็ก แต่เขาได้พื้นที่เยอะกว่า สี่ เท่า โอกาสทำรอบก็สูงกว่า โน้ตฮาวเขาก็ดีกว่า volume เขาก็ดีกว่า กรุงเทพอาจจะไม่เห็นผล แต่ถ้าลองไปคุยกับผู้ประกอบการต่างจังหวัด ตลาดนี้ไปลงในจังหวัดไหน SME ทั้งจังหวัดในตลาดนั้นคือพังหมดเลยครับ
อีกกรณีศึกษาหนึ่งนะคะก็คือการแข่งขันในสมรภูมิบุฟเฟ่สุกี้นะคะเคสนี้เนี่ย หลายคนบอกว่านี่มันก็เป็นตัวสะท้อนว่า เศรษฐกิจมันย่ำแย่จริงๆนะคะคนต้องการกินอิ่มกินคุ้มนะคะในคุณภาพที่ดีด้วยนะคะเราก็เห็นการแข่งขันแบรนด์ดังๆนะคะ
อืม
MK สุกี้ตี๋น้อยแล้วก็สุกี้อื่นๆที่ลงมา
ครับ
ในสนามบุฟเฟ่นะคะคุณต่อมองยังไงบ้างคะดุเดือดขนาดว่า มันจะต้องตายกันไปข้างหนึ่งเลยหรือเปล่า
ผมผมว่าอย่างแรกอาจจะไม่ใช่ว่าเพราะเศรษฐกิจไม่ดีบุฟเฟ่เลยโตขนาดนั้น จริงๆตลาดบุฟเฟ่ในประเทศไทยอ่ะมันโตมานานแล้วครับ ทุกประเภทอาหารเรามีบุฟเฟ่หมดเลย
ค่ะ
เพียงแต่ว่าตลาดที่บุฟเฟ่มันโตก็อย่างเช่นสุกี้ชาบู ปิ้งย่างก็เริ่มมี international buffet เรามีร้านไอติมบุฟเฟ่ส้มตำบุฟเฟ่ข้าวแกงบุฟเฟ่ทุกอย่างประเทศไทยเป็นบุฟเฟ่หมด
ค่ะ
แต่ส่วนใหญ่อะเรามักจะจัดการ การเราจะมักจะจัดการหลังบ้านได้ไม่ค่อยดี ธุรกิจบุฟเฟ่ต์แตกต่างจากธุรกิจ à la carte ตรงไหน à la carte คือยิ่งเชียร์ขายได้เยอะจะได้เงินเยอะ สั่งหนึ่งจานได้เงินหนึ่งก้อนเข้ามา ธุรกิจบุฟเฟ่ต์คือลูกค้าจ่ายเงินหนึ่งก้อนกินกี่จานก็ได้ แล้วถ้าเกิดทำอร่อยทุกอย่างลูกค้าก็กินไม่จำกัดร้านก็เจ๊ง แต่ถ้าทำไม่ดีเลยลูกค้าไม่กินร้านก็อยู่รอดการ balance ตรงกลางผมว่าเป็นเรื่องลำบากมาก การเกิดขึ้นของกระแสสงครามบุฟเฟ่เนี่ย จริงๆผมว่าอย่างแรกมันเป็นการเกิดขึ้นของสุกี้ตี๋น้อยที่เข้าใจช่องว่างในตลาดมากกว่า ต้องบอกว่าสุกี้ตี๋น้อยไม่ใช่คน innovate การกินดึกมันมัน ในประเทศในโลกโดยเฉพาะไต้หวันนี่คือจุดเริ่มต้นของการกินสุกี้ชาบูตอนดึกเลย ใครไปเที่ยวไต้หวันจะรู้ว่าไปเที่ยวผับดึกขนาดไหนเราสามารถกินบุฟเฟ่ได้ถึงตีห้ากินอะไรร้อนๆก่อนกลับบ้าน
ค่ะ
ผมเข้าใจว่าเขาคงไปเอาแรงบันดาลใจมา แต่ เขาเจอช่องว่างในตลาดไงครับ คือผมเชื่อว่าหลาย chain ก็เห็นเรื่องนี้แต่เราไม่กล้าทำสุกี้ตี๋น้อยกล้าทำ ตรงที่ เรามองว่าตลาด เจ็ดแสนรายในตลาดอะคือส่วนใหญ่เปิดถึงสี่ทุ่ม แต่หลังจากสี่ทุ่มอะมันมีแต่ตลาดจิ้มจุ่ม อาหารอีสาน
ค่ะ
ข้าวต้มและบะหมี่ข้างทาง แต่ประเทศไทยโดยเฉพาะกรุงเทพซึ่งเป็นประเทศที่ไม่หลับเมืองที่ไม่หลับไหล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มันมีกลุ่มประชากรเยอะมากที่เขาเลิกงานหลังสี่ทุ่ม คนทำงานในห้าง ห้างในประเทศไทยกรุงเทพผมว่ามีสัก สี่ห้าสิบ ห้าง พนักงานในห้าง
อืม
กี่แสนคน ธุรกิจกลางคืนที่เลิกดึก เขามีเงินนะ เขาอยาก enjoy ชีวิต แต่เขา enjoy ได้แต่หมูกระทะร้อนๆกับจิ้มจุ่มข้างทางหรอ เขาก็อยากนั่งห้องแอร์มา เขาเป็นคนให้บริการคนอื่นมาทั้งวัน เขาก็อยากได้รับบริการที่ดีหรือเปล่า สุกี้ตี๋น้อยทำถึง และในราคาที่ไม่ได้แพงกว่าตลาด แต่ deliver ประสบการณ์ที่ดี และบริการที่ดี เขาก็เลยเกิดขึ้นมาในตลาดได้ แต่จะเห็นว่าสาขาของเขามันใช้พื้นที่เยอะมาก เพราะว่าผมเชื่อว่า food cost เขาอาจจะมีสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายถึง margin ต่อหัวเขาบางมาก แต่เขาก็เลยต้องมี operating hour ที่เยอะ เที่ยงวันยันตีห้า เขาอาจจะมีกี่กะไม่รู้ แล้วก็จำนวน turn รอบเขาเยอะมาก
อืม
และจำนวนโต๊ะเขาเยอะมากทำให้ค่าเช่าต่อหัวลูกค้าถูกมาก
ค่ะ
เขาเลยอยู่รอด แล้วเขาเลิกเกมนอกห้าง เพราะเกมนอกห้างเขา control ได้ เขา control operation cost ได้ อันนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นของสุกี้ตี๋น้อย ซึ่งมันดันตอบจริตของคนกลุ่มแรก คือกลุ่มคนทำงานที่อยาก enjoy ชีวิตช่วงดึก แล้วมันก็เริ่มลามไปกลุ่ม กลุ่มที่สอง คือกลุ่มนักเรียนนักศึกษาที่มอง value for money พอเขากินตลาดนั้นได้มันเลยเริ่มกระทบกับเจ้าตลาด MK Market Size ของธุรกิจชาบูสุกี้ในประเทศไทยณช่วงล่าสุด สามสี่ ปีที่แล้วประมาณ สองหมื่นห้าพัน ล้าน ซึ่งผมว่าวันนี้มันอาจจะเกือบ สองหมื่นแปดพัน อะไรประมาณนี้ละ MK กินตลาดไปสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือก็เป็นพวก Shabu Shi โมโม่พาราไดซ์อะไรพวกเนี้ย มันเป็นตลาดที่ผู้เล่นในตลาดเยอะมาก แต่มีประมาณผู้เล่น สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ take market share อยู่ประมาณ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ ให้รายเล็กรายน้อย เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ กิน market share แค่ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้น และเขาก็ enjoy ตลอดหุ้นเขาก็เลยดีตลอด margin เขาก็ดีตลอด เพราะมันไม่มีใครขึ้นมาทัดเทียมกับเขา ไม่มีใครสามารถหาช่องว่างการตลาดที่เจาะตรงนี้ได้ เพราะทุกคนแข่งท่าเดียวกัน คือ à la carte อาจจะมีบุฟเฟ่บ้างอย่าง Shabu Shi แต่เขาก็ไม่สามารถ deliver value ที่มันแตกต่างจากเจ้าตลาดที่มีได้ มันก็เลยเป็นเกม me too มาตลอดสุกี้ตี๋น้อยเลือกเล่นต่าง แล้วปรากฏว่าเขามี volume game ที่เขาสามารถจัดการ supply chain ได้ดี margin ก็เลยพอได้ พอ margin ได้เขามีกลุ่มทุนมาลงมาจากการ raise fund ถูกไหมครับกลับมาเพิ่มทุนของ Jaymart มันทำให้เขาใส่เงินลงไปได้เยอะ พอเขามีจำนวนสาขาที่มากขึ้นจากการใส่เงินขยายสาขา พอครบรอบปีกำไรธุรกิจเขามี เขาก็มีตังค์
อืม
มาขยายสาขาสู้ ทีเนี้ย MK ผู้ซึ่ง enjoy profit มาตลอด แล้วก็ไม่เชื่อในเรื่องของตลาดบุฟเฟ่ ก็เลยไม่เคยเข้ามาในพอร์ตบุฟเฟ่แล้วไม่เคยเข้าใจพฤติกรรมของคนกินตลาดนี้ และก็คิดว่าตัวเองน่าจะอยู่ได้ยาว แต่วันหนึ่งพฤติกรรมมัน shift เร็วมาก เขาอาจจะ underestimate สิ่งที่เรียกว่าการพูดต่อของลูกค้าออกไป MK ก็ MK บริหารจัดการผ่านโครงสร้างต้นทุนที่เก่งมาก เนื่องจาก background เจ้าของเป็นวิศวกรทุกอย่างคือ lean process หมด เขาบริหารจัดการด้วยตัวเลข สุกี้ตี๋น้อยบริหารจัดการด้วยความรู้สึกลูกค้า วิธีการไม่เหมือนกัน ฉะนั้นทุกอย่างมันเป็น cost structure หมด ฉะนั้นเมื่อต้นทุนวัตถุดิบสูงขึ้น เขาก็ปรับราคาขายให้สูงขึ้น มันสูงจนระดับที่ความคุ้มค่าของลูกค้าจากการมากิน MK มันหัวละ สี่ร้อย กว่าบาท เขาเริ่มรู้สึกว่ามันแพงเกินไปละ ในขณะที่หมูก็เหมือนกัน ผักก็เหมือนกัน บริการก็เหมือนกัน ห้องแอร์ก็เหมือนกัน แต่ฉันจ่ายแค่ สองร้อย นิดๆ คนเริ่มคิดว่าฉันกินสุกี้ตี๋น้อยได้สองมื้อ ในขณะที่ฉันกิน MK ได้มื้อเดียว และฉันควบคุมค่าใช้จ่ายได้ ฉันไม่ต้องมานั่งกังวลว่าฉันจะจ่ายกี่บาท มันตอบโจทย์ pain point ที่ลูกค้ามีมาตลอด แต่มันเป็น unmet need ที่ยังไม่มีใครตอบได้ สุกี้ตี๋น้อยยังตอบได้ เพราะคนกิน MK ไม่ได้กินหมูกระทะข้างทางหรือจิ้มจุ่มที่มันร้อนๆ เขายังได้อยากได้บริการที่ดี อยากได้ความสะดวกที่จอดรถที่ดี สุกี้ตี๋น้อยมาตอบตรงนั้น ก็เลยทำให้คนรุ่นใหม่มาตรงนั้น พอเกิดเศรษฐกิจที่มันมีปัญหา ยิ่งเป็นตัวกระตุ้นที่ทำให้ความคุ้มค่าในมุมการเงินมันชัดเจนมากขึ้น และไม่มีใครเข้ามาต่อกรณช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมาเลย จนเริ่มมีลัคกี้สุกี้เข้ามา เริ่มมีแบรนด์อื่นเข้ามา แต่ว่า ก็ยัง deliver แบบที่สุกี้ตี๋น้อยทำมันก็เลยกลายเป็นว่า me too product แต่เจ้าตลาดมันเป็น top of mind ชัดเจนมาก มันเลยทำให้มันยังไม่มีใครเข้ามาแข่งกับเขาได้ทีเนี้ยผมว่า MK เขาก็กลัวเสียรังวัดเพราะมันส่งผลกระทบต่อหุ้นเนาะ
ค่ะ
เขาก็เลยต้องเริ่มมา ทำ ร้านตัวเองให้กลายเป็นบุฟเฟ่เมื่อชิมลาง ปรากฏว่าโดนหนักกว่าเดิมที่น่าจะเห็นข่าวตอนที่เขาก่อนที่เขาจะมาเปิดโบนัส เขาก็ turn บางสาขาเป็นธุรกิจเป็นเป็นประเภทบุฟเฟ่แทน แต่ในมุมของผมอ่ะ คนที่วิ่ง คนที่วิ่งสี่ร้อยเมตรตลอดจะมาวิ่งร้อยเมตรอ่ะมันทักษะคนละทักษะกันคนเก่งสนามฟุตซอลจะมาเตะในสนามฟุตบอลมันก็คนละทักษะกัน
อืม
เอ้าแล้วมันก็สุกี้เหมือนกันวัตถุดิบก็เหมือนกันมันต่างกันตรงไหนมันต่างเรื่อง operation model อย่างที่บอกว่า คนกิน MK กดสั่งจานหนึ่งฉันได้ตังค์เพิ่มหนึ่ง หนึ่งจาน คนกินตี๋น้อยจ่ายเงินสองร้อยกว่าบาทกินเท่าไหร่ก็ได้ นั่นหมายถึงว่าโดยปกติคนกิน MK คุณกีตาร์สั่งกี่ครั้ง ต่อหนึ่งมื้อสามครั้ง
สามครั้ง สามสี่ครั้ง
อ่ะสามสี่ครั้งกินตอนแรกก็สั่งมาระดับหนึ่ง
ค่ะ
อุ๊ยอยากกินอะไรเพิ่มสั่งเพิ่มอิ่มแล้วสั่งขนม แล้วก็เช็คบิลเรียกพนักงานไม่เกินสี่ครั้งบุฟเฟ่เรียกกี่ครั้ง
เป็นสิบ <chuckles> ค่ะ
สิบครั้ง แล้วต่อครั้งที่มาเสิร์ฟ MK อาจจะ สามสี่ จานบุฟเฟ่หึ่มเลย นั่นหมายถึงภาระพนักงานสี่เท่าการล้างจานสี่เท่า ระยะเวลาการเปิดไฟทุกอย่างเป็นเท่าตัวหมดเลยแต่เราเอาพนักงานชุดเดิมที่เคยเดินช้าตลอดมาวิ่งอะครับ
อืม
และเราไม่มีการ training เขามาก่อน
ค่ะ
มันไม่มีทางทำได้อยู่แล้ว มันก็เลยเกิดกระแสออกมาในเชิงลบ เข้ามาซึ่งในมุมของผมอะ เรามี value proposition ที่ชัดอยู่แล้วว่า MK มันคืออะไร พอเราเปลี่ยน value proposition ของเราไปสู้กับตลาดที่เราไม่เก่งอะ มันเหมือนเราอาจจะสูญเสียลูกค้าที่เป็นลูกค้าหลักของเราไปเลยก็ได้นะ ผมว่าอันนี้มันอาจจะเป็นการปรับตัวที่ช้าเกินไปแล้วเขาคงรู้แหละเขาเลยต้องออก fighting brand ออกมาที่เป็นโบนัสสุกี้ใช่ไหมครับที่เพิ่งประกาศออกมา แต่ก็ไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่า ถามว่ามันเป็นการแก้เกมที่ต้องทำไหมผมว่าก็ต้องทำเขาไม่ควรเสียภาพจำลูกค้าออกไป สิ่งที่ กู้กลับมายากมากกว่ายอดขายหรือกำไรที่หายไป คือความรู้สึกของลูกค้าหรือภาพจำลูกค้าเมื่อไหร่ภาพจำว่า MK ไม่มีคนภาพจำว่า MK Copy ตี๋น้อยมันเสีย
อืม
ในมุมผมมันเสียรังวัด แล้วก็ไม่รู้ว่าไอ้โบนัสที่ขึ้นมาเนี่ย มันจะมาชดเชย กลุ่มลูกค้ากลุ่มใหญ่ที่หายไปได้หรือเปล่าเพราะอย่าลืมว่ายอดขายหมื่นกว่าล้านจากสี่ร้อยสาขาแต่การเปิดเริ่มต้นแค่ไม่กี่สาขามันคงไม่สามารถชดเชย กลุ่มลูกค้ากลุ่มนั้นได้ผมว่าเป็นเกมยาวที่จะต้องดูว่าจะแก้เกมกันยังไง ถามว่าลูกค้าได้อะไร เมื่อไหร่มีการแข่งขันจะมีการพัฒนาลูกค้าได้ของที่ดีขึ้นในราคาที่ถูกลงผมว่านี่คือข้อดีของผู้บริโภคแต่ถามว่าตลาดภาพรวมเป็นยังไงเละ
ทั้งที่มีการเปิดธุรกิจแข่งขันกันพัฒนาคุณภาพบริการตอบสนองลูกค้าแต่ทำไมเละ
ทำไม อย่าอย่าลืมว่านี่คือ volume game นะครับ คือมันคือ volume game จะมีสักกี่คนจะมีสักกี่ร้านที่สามารถสั่งหมูได้ราคาถูกผักราคาถูก เราสั่ง อาทิตย์ละร้อยโลเขาสั่งอาทิตย์ละร้อยตัน เกมมันคนละเรื่องกันเราผ่านคนกลางไม่รู้กี่ต่อเขาไปที่เขาไปที่ต้นทางเลย
อืม ค่ะ
เวลาเราไปเช่าพื้นที่ landlord เราจะเดินไปถามว่าค่าเช่ากี่บาทต่อตารางเมตรครับ landlord บอกว่าสามร้อยต่อตารางเมตรสี่ร้อยต่อตารางเมตรสุกี้ตี๋น้อยเดินไปหา landlord ฉันให้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อตารางเมตรเธอจะเอาไม่เอา นั่นหมายถึงเขาสามเขาอาจจะมีค่าเช่าเท่ากับร้านอาหารขนาดเล็กแต่เขาได้พื้นที่เยอะกว่าสี่เท่า โอกาสทำรอบก็สูงกว่าโน้ตฮาวเขาก็ดีกว่า volume เขาก็ดีกว่า กรุงเทพอาจจะไม่เห็นผลแต่ถ้าลองไปคุยกับผู้ประกอบการต่างจังหวัด ตลาดนี้ไปลงในจังหวัดไหน SME ทั้งจังหวัดในตลาดนั้นคือพังหมดเลยครับ
อืม
มันอะอารมณ์ง่ายๆเหมือนแบรนด์กาแฟในปั๊มน้ำมันอะ
ค่ะ
ไปขยายช่วงหนึ่งไปขยายตามต่างจังหวัด local cafe ไปหมดเลยครับ การขยายตัวของนายทุนอะ มันมาพร้อมกับการเข้าถึงของลูกค้าผู้บริโภคก็จริงแต่มันไปทำลายตลาดการแข่งขันย่อยหมดเลยร้านสะดวกซื้อไปขยายต่างจังหวัด โชห่วยตาย
คือเมื่อไหร่ที่ยักษ์ลงมาเล่น
ห้างค้าส่งไป แน่นอนอยู่แล้ว
รายย่อยตาย
แต่ลูกค้าก็บอกว่าเอาก็ผู้บริโภคมีสิทธิ์เลือกคุณไม่พัฒนาเออ SME เขาก็อยากพัฒนานะแต่ resource เขามีจำกัดเงินเขามีจำกัดเวลาเขามีจำกัด แล้วภาครัฐไม่มีการควบคุมเรื่องนี้เราปล่อยให้เกิดการค้าเสรีเราปล่อยให้เกิดการควบรวมธุรกิจ
อืม
ของเจ้าใหญ่มารวมกัน และ SME เล็กๆจะทำยังไง ประประประเทศที่พัฒนาแล้วสัดส่วน SME เป็นสัดส่วนใหญ่ของ จี ดี พี ในประเทศนั้นๆประเทศไทยคือต่ำมากครับ
ค่ะ อืม
แต่เราบอกว่า SME เราจะอยู่รอดอะเราจะอยู่รอดได้ยังไงเนี่ยเมื่อปัจจุบัน บริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์คือคนกิน Market Share ทั้งหมดในทุกวงการ